มันมาถางกันเที่ยงแล้วนี่
นี่ละให้พ่อน ปังปัง
เอา
หลาย
โอเคเนาะ
อ่า
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เรื่อง
ไม่เชื่อไม่ต้องดูนะครับ
ผ่านไปแล้ว
เฮงรวยๆครับ
บ่ายบ่าย
สุดยอดเลย
เป็นเดือนผมหาใหม่ไม่ได้
มาอธิษฐาน
พอที่ขายได้สิบนาทีผมขายได้เลย ครับ แล้วเชื่อผมแบบคนลุก
ของแท้เลย
เอ้าเจบีตามไปใส่อ่ะ
บ่มันนี่แม่ พ่อมันเพิ่นล้ำ
โอ้ยเจ้าเนาะ
ขึ้นหรือเปล่าวันนี้ วันนี้จำปาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ถ้าจำปาก็สบายเลยพอกันชัย เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับ พอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการกดติดตาม ขอบคุณทุกการกด subscribe เลยขอบคุณทุก ที่กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ
นี่นี่เน็ตเนียนครับตัว
โอ้เท่เลย
นี่ไม่ต้องหาวิ่งกับใครก็ใช้มีสามค่ายต้องถามเลย แมน ลูมูบดูคอดีแท็ก ตันมาหมด เดี๋ยวเดี๋ยวช่องนู้นน่ะคนคนเดียวนี่มานี่ นี่
พ่อจ๋า จ๋าไปหาพี่น้องก่อน
เออช่องของแท้คนเดียวคนเดียว
โอ้บังเงาะไทยให้อีกจ้ะนะ
ว่าไม่เห็นหน้าปก
เออ
อยู่นะโดนนี่คุยเก่งมากเลยทุกวันเนี้ยโอ้โหดูจะติดผมไม่เอาเนี่ยอยู่
อ้าว สวัสดีพ่อชิตะนา
เจ้าตัวคอย
เอ้าพ่อที่ตานาแกเลยนี่ โอ้นาแกนะไม่ใช่นาข้าเออ
น้องแบบใส่
โอ้น่าแก่
โอ้
โอ้ตายอีกแล้ว
ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปฝากปลอบใจเลย
บ้านมันล่มกูเลยขึ้นจะหักเนี่ย
ไปใส่อีกอ่ะ
ไม่ได้เป็นคนหลายบ่เนี่ยเป็นเงียบๆขายบัตรหาพันไปแล้วมัน โอ้ บัตรแข็ง มาประมาณสองร้อย
อยู่มีซุปไประยะไกลวันหนึ่งเขาบังเฟซซ้ำเรียบร้อย ทายอย่างนี้ทายอย่างนี้
เขาบังเนาะ
โอ้ยกันยับมาพี่สิว่า
ยับไปแล้วเขาก็ยับ
โอ้ยคุณโคราชเอ้ย
มามามา
แห
เขาคิดถึงคุณอยู่
ได้เข้าถึงก็จะ
ว่าช่องนี้ดูไม่ได้ช่องคุณดูได้
ไม่ไม่เขาไปแล้ว
จะจิ้มไม้นะจิ้มมาสั่น จิ้มครับคุณจิ้มครับคุณนี่
สัญญาณสัญญาณจะเห็นชัดเจนครับเพราะว่าสัญญาณเข้าหอด
กับบรรยากาศนะครับหลังเวทีนะครับ
แม่บอสบอกว่าเราต้องหัดพูด
จนร้อนนะครับ
ขายบัตร
วันนี้ก็น่าจะเป็น
สังคมเมธาศาสตร์
อุ้งยิง
โอ้เลยอ้อมเราอีก
แต่พอกันใช้แล้วไม่ขึ้นจากสามก็ได้ขึ้นจากหนึ่งแล้วก็ยังเด็ก
เนาะ
แล้วตัวยังเขาเห็นกับเขาขาย
เออกลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้ว
ผู้ใดเห็น
นี่น้ำมันที่นั่น
คอยหูคอยหูได้ใส่ลูกคอยดี สีมุกแรกแล้วก็ตื่น
แกขายนี่
โอ้ยหลานตื่นแต่เที่ยงคุณ
เมื่อที่เจอจะโมงเมือน
เที่ยง
เออเจอกันเลย เมื่อเล่นไก่บ้านเด้ ในเมืองใช่ไหมพวกนี้น่ะ
คนใด
ใช่ไหม บ้านไทย โอ้เจอกันเลย
พ่ออันนั้นบ่ไปจนเวลานั่งกินอันนั้นทาว่าสิมา ทานั่งพ่อย
เฮ้ย
ชะแงหาก็ไม่เจอ
เฮ้ย
ยังไงหาก็ไม่เจอ
ตะนายเนาะ
ปล่อยเหตุทา
เปิดพัดลมพี่อุ๋งอิงนะลูกพี่เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวไป
บ่ไปจ้ะแล้ว ว้าว
เอาลืมรอดแล้ว
โอ้ยยืม
เปล่าเจ้คนทางหนีฮอด
พรุ่งนี้บอลอด
คนทางหนีฮอด
โอ้ย
นั่งคอย
เออ
คอยเสาคอยแรง
เออ
ให้อุ้งอิงจับ
เออ
งานเข้าพ่อการใช้แล้วค่ะ
ฮะ
งานข่าว
เมียน
แม่นบอก
ผู้ใดก็
เดี๋ยว
เขาให้ถามพ่อกันใช้พ่อกันใช้
เมื่อจะไปแต่ตีสามหรือแรกไปแต่ตีสามเลย
บ่แม่นดอกพ่อบ่ได้คือ
บอบ่ได้คืนน่ะออกจากไปแล้วไปเลยตีสาม
เอากับพ่อก็ต้องถามอีกอันโอโล
โอโลหันมันปะยางไป มันมีสองตัวตัวแล้วหมดคืนรถน้ำพอแล้ว สองรุ่นทูพี่แล้ว
ไม่ให้ไม่แบ่งเอาคนเดียวนี่แหละ
สวัสดีครับภาชนะใดใจดำ
โอ้เป็นจังไงเอาเอาฟังเราไปไหน
ครับ
ฟังเราไปไหน
บาด
ว่าเดี๋ยวฟังอยู่เลยพ่อ
โอ้ยจะเฝ้าเขาบอกฟังเดียวเขาบ้านสีรถเราส่งไปพ่อแต่ว่าแต่หากว่าได้ฟังดอกก็ว่า
โอ้
คือมวนเท
ฟังแล้วเราไม่ต้องคนได้ฟังนี่ล่ะค่ะเราไม่ได้ฟัง
อ้าว
ฟังแล้ว หมอนฟังตั้งแต่ร้อยเอ็ดจนฮอด
เป็นจังไดเป็นจังได
เพลงว่าไปแล้วใจดำอีหลี
เออ
เดี๋ยวจะให้ส่งทางไหนล่ะแม่
ทางเฟซ
ส่งไปสนีย์ก็ได้ด้วยไปบ้านแม่เออ
เฟซกันเล่นอยู่ในเนาะอุ๋งอิงเนาะ
เดี๋ยวจะส่งให้เดี๋ยวจะส่งให้
เฟซกับไปไปเศร้ามือนี้โลดฟ้าสนาใดดำใจเนี่ย
เออ
ดำใจ
ถามก่อนว่าจำเนื้อได้หรือยัง
โอ้ยพอเพลงกับ
ปล่อยปล่อยมือไหนครับมือไอ้ปล่อยมือไหนครับ
ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหกเริ่มพี่น้อง
ยี่สิบหก
จังโมงจังโมงเก้าโมง
เก้าโมงคือเก้าละ
วันที่ยี่สิบหกเก้าโมงครับพี่น้อง
เก้าโมงเช้าหรือเก้าโมงแรงจ้ะ
เก้าโมงแรงครับ
แนะแนะแนะ
โอ้
อาทาเปิดสั่น
โทโทโท
นี่ก็เฝ้าอยู่ว่าสามปีแล้ว
โอ้
โอ้ใจดีใจเย็น
เบอร์บอก
เด็กเนี้
ใส่หัวใส่หัว
เนาะ
มันเหมือนแล้วมีเซมนี้
เมาเลยน่ะ
เหมาคนเดียวหมดเลย
ลูกพี่ว่า
ลูกพี่
บ่ขึ้นมือเลย
โอ้
คิดเบิ้งพี่น้องเป็นตาคนชื่อว่าแต่ละงวดผู้สาวได้ขายสาวได้ดีสาวเรียกกันสาวเลยมือก็เป็นมือแห่งความหวังนะโอ้เพื่อนกัน
อีกบ่มีโต
มาเกียบเนี่ยไฮโซ
ดีตัวยังไงบ่มีโตบอกพ่อเลยคนละครึ่งเลย
บอกไปพ่อกับว่าซื้อดอก
เอาพ่อซื้อแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ชื่อบ่ได้
ตัวเดียวก็ได้มักตัวใดมักมักอหย่างเอาพ่ออย่าไปทำร้ายท้ายทักซะอีกพ่อฝันเห็นแต่ป่าแต่ปืนพ่อมีแปดแล้วอิงมีหยัง
มีก็มีแปดคือกัน
บ่แปด
แปด
เออ
แปด
เอาเพิ่นเอามาให้ดี
เอาไปกลับเอาไอแปดตัวนึงไปกลับเอา
นี่
แม่ครับพ่อก็จะเป็นแปดที่กัน
พี่น้องเมนบ่
ให้ศูนย์ไปกลับหัวเอาบ่
ไปกลับเอาในหินแต่สามเด้อ
ฮะ
ในหินหินหินแต่สามเด้อเพลงไหน
เพลงแดงเพลง
ให้หินยังก่อนแห้งเบาแห้งเอาไปคนละทางเดียว
สับสนแล้ว
สับสนเลย
สับสนแล้ว
ก็คือผู้เฒ่านี่ล่ะ
โอ้เต่ายืด
เขาแล้วเขาเขา
เบิ่งเงินในโรงแก้วหลวงปู่หมุนมอบให้เจียนนท์วสัน
แล้วเสียเบียว
กันนั่นละ
เลขหยังเลขหยังสื่อเด้อสื่อเลขหยัง
เอาอิงเลขอย่างบุญอ่ะ
เลขหยังอ่ะ
บ่บอกใส่
บ่บอกจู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 แล้ว
จูๆแล้ว
หลวงปู่โชติฝากมาให้